สวัสดีครับเพื่อนๆ และผู้ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ วันนี้ผม พามาชมพระหลวงพ่อเงินวัดบางคานพิมพ์นิยมพิมพ์ A นะครับ เรามาดูว่าถ้า พระโลหะที่อายุถึงถ้าเป็นเนื้อทองผสม ลักษณะของ เนื้อที่ออกมาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้บอกว่าแท้นะครับแต่ว่า เรามาดูเชิงช่างแล้วเรามาดู การแตกตัวของโลหะที่ผ่านอายุ100 ปี จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมพิจารณาดูนะครับ จุดแรกที่ติดตาเลยคือ ตรงนี้นะครับดูเนื้อทองนะครับ ดูจะเป็นเหมือนดินที่แห้งนะครับดูเป็นแตกลายงา เป็นเหมือนท้องนาที่ผ่านการตากแดดมานะครับเป็นตา เป็นตาเป็นตาเลยนะครับเป็น เหมือนดินท้องนาเราแห้งๆนะครับดูนะครับเพื่อน นี่ตรงใจชายจีวรนะครับ จะเป็นยุบๆนะครับเป็นเหมือน เนี่ยนะครับดูเนี่ยเป็นเหมือนทองคำเปลวที่ติดแล้วไม่สนิทนะครับ ไม่ได้บอกว่าองค์นี้แท้นะครับแต่ให้ดูว่า ถ้าอายุถึงถ้าเป็นเนื้อ ทองผสม หรือถ้าเป็น ทองเหลืองก็ตามแหละนะครับ ลักษณะของ วัสดุที่หมดยาง จะเป็นยังไงนะครับดูทองโบราณกับทองสมัยใหม่ก็ได้นะครับว่า ถ้าเป็น ทองเก่าๆเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ดูตรงฐานนะครับดูเป็นเหมือน ท้องนาที่ แห้งแล้งนะครับหมดยางนะครับ วัตถุโบราณอายุ ตั้งแต่100 ปีขึ้นไปเขาเรียกว่า ของเก่านั่นแหละนะครับดูนะครับเพื่อนดูนี่นะครับพิจารณาดูนะครับของเก่า นี่นะครับนี่ เป็นรอยแตกๆเหมือน ให้นึกถึงพื้นท้องนาที่หน้าแล้งอะนะครับเพื่อนดูนะครับ ดูสีของ เนื้อโลหะนะครับ นี่นะครับพิจารณาดูนะครับนี่นะครับ นี่คราบขี้เบ้านะครับดูสนิมเขียว ดูเนื้อของสีขององค์หลวงพ่อนะครับ จะสุกปัง จะสุกปลั่งนะครับจะไม่เป็น เงาเงานะครับ นี่นะครับ ดูตรงฐานก็ได้ครับ เป็นเหมือนท้องนาที่หน้าแล้งอะครับ ดูตรงชายจีวรครับ เห็นชัดเลยนะครับ ตรงชายจีวร พิจารณาดูก็ได้ครับว่าวัตถุโบราณที่ผ่านอายุมาสีจะเป็นแบบไหนนะครับ จะไม่สีสดนะครับ มีสนิมขึ้น แล้วก็นี่แหละครับ ไม่ต้องใช้ความรู้ทางตำหนิพิมพ์ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ดูทุกวันนี้นะครับ วัตถุโบราณคือของเก่า ของเก่าเราต้องดูอะไร ดูความเก่าอะไรครับ ไม่มีนะครับ ตำหนิพิมพ์ถ้าเป็นพระเบาะหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเอาตำหนิพิมพ์เอาจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เหรียญหล่อที่ปั๊มจากโรงงานอะครับ นี่นะครับ ดู จะไม่บอกว่าแท้หรือเก๊นะครับ พิจารณาดูเอาครับเพื่อนๆ เพราะว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระที่มีทุกบ้านนะครับ ต่างคนก็ต่างบอกว่าของตัวเองแท้แหละนะครับ แต่ว่าให้พิจารณาหลักวัตถุโลหะวิทยาแหละว่าถ้าอายุผ่านมาเท่านี้โลหะสีเหลืองจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีตำหนินะครับ ให้ดูความเก่าแล้วก็ลักษณะของโลหะที่ผ่านอายุครับ นี่ตรงฐานนะครับ ดูนะ เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะฮะ ก็ประมาณนั้นครับเพื่อนๆ ผมไม่ใช่เซียนพระนะครับ แต่ผมดูตามหลักความเป็นจริงที่ตาเรามองเห็นนะครับ ว่ามันเก่าหรือมันไม่เก่านะครับ ก็ดูเอาเลยนะครับเพื่อนๆ ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าวัตถุที่ผ่านอายุมา เพื่อนๆลองดูก็ได้นะครับ พระสมัยโบราณไปดูเนื้อก็ได้ครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ต้องไปตามเซียนมากนะครับ เพราะว่าพระที่เขาถืออยู่นะครับ คนมีตังค์เขาจะขายเท่าไหร่ก็ได้ แต่คนอย่างเราเนี่ยเราต้องดูความเก่าของโลหะเป็นหลักนะครับ เพื่อนคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ